ไปดูเรื่องของการเปิดระบบเรียนออนไลน์วันแรกวันนี้นะคะ ปรากฏว่าก็มีความคิดเห็นมาจากหลากหลายด้านรวมไปถึงปัญหาที่เจอในวันแรกก็มีเยอะด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งสำหรับบรรยากาศการเรียนการสอนออนไลน์วันแรกนะคะ นักเรียนบางคนยังเข้าระบบไม่ได้ค่ะ ทั้งเรื่องของช่องรายการทีวีและก็เว็บไซต์ในขณะที่โรงเรียนบางแห่งพบว่าครูประจำชั้นค่ะได้มีการตั้งไลน์กลุ่มนักเรียนและก็ผู้ปกครองเช็คชื่อ และก็รายงานตัวเหมือนกับการเปิดภาคเรียนปกติ ซึ่งบรรยากาศการทดลองเรื่องของระบบการเรียนออนไลน์ในวันแรกวันนี้นะคะ ก็เริ่มเปิดเรียนตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปติดตามบรรยากาศนะคะ ตามบ้านของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ปรากฏว่าวันแรกก็ระบบการถ่ายทอดยังมีปัญหาเช่นที่บ้านของน้องเต้เต้ค่ะ นักเรียนชั้นม สาม โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งน้องเนี่ยก็มารอเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านตั้งแต่ แปดโมงครึ่งตามตารางเรียนปกติแต่ปรากฏว่าทั้งทีวีดิจิตอลช่อง สี่สิบแปด สำหรับม สาม ปรากฏว่าเป็นช่องโฆษณาขายสินค้าไม่ได้มีการถ่ายทอดวิชาที่เรียน รวมทั้งได้เข้าไปเรียนผ่านเว็บไซต์ทาง ดี แอล ที วี ทั้งทางโทรศัพท์มือถือแล้วก็โน้ตบุ๊กก็ไม่สามารถเข้าได้ค่ะ ปรากฏว่าสัญญาณระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยหมุนติ้วติ้วติ้วเลยค่ะ แล้วก็แม้ว่าจะพยายามเข้าระบบอยู่หลายครั้งเกือบหนึ่งชั่วโมงเต็มแต่ก็ยังไม่สามารถเข้าได้นะคะ น้องเต้เต้บอกว่าไม่เฉพาะตัวเองนะคะที่เข้าระบบไม่ได้ค่ะ ปรากฏว่าสอบถามไปยังเพื่อนๆม สาม คนอื่นๆก็เข้าไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ก็พยายามจะเข้าตลอดทั้งวันนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ในวันแรกค่ะ เพราะว่าบรรดาครูประจำชั้น โรงเรียนหลายแห่งได้ใช้วิธีการตั้งไลน์กลุ่มสำหรับผู้ปกครองแล้วก็นักเรียน มีการเช็คชื่อนักเรียนที่เข้าเรียนเหมือนกับเรียนในห้องปกติ และก็ให้นักเรียนส่งภาพขณะเรียนมาให้ดูว่าสามารถเรียนได้หรือไม่ค่ะ ซึ่งปรากฏว่าไม่มีปัญหานะคะ สามารถเรียนผ่านออนไลน์กันได้ แต่ว่าก็อาจจะมีปัญหาที่อย่างที่เห็นน้องเต้เต้นะคะ ปรากฏว่าน้องทั้งดูระบบผ่านทีวีก็ไม่ได้ค่ะ เข้า ดี แอล ที วี ก็ไม่ได้นะคะ เจอปรากฏการณ์หมุนติ้วๆๆค่ะ ทั้งระบบมือถือแล้วก็ ผ่านโน้ตบุ๊กอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ